สวัสดีครับ วันนี้แอดมินก็พามาชมบ้านกังหันลมนะครับ ไม่รู้ว่าหลังที่เท่าไหร่แล้วนะครับ บ้านหลังนี้ครับสร้างอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับผมบ้านกังหันหลังนี้ ที่มีความแตกต่างก็คือบ้านหลังนี้จะยกสูงขึ้นไปอีก2เมตรนะครับ เดี๋ยววันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวแอดมินพาเข้าไปชมในบ้านเลยครับผม และตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ข้างล่างครับ ตรงนี้เป็นเหล็กกล่องขนาด5คูณ5นะครับ ในส่วน footing ของเราอะครับ ในส่วนเหล็กกล่อง5คูณ5เนี้ยครับ ทั้งหมดเนี้ยเราจะทาสีกันสนิมก่อน แล้วก็ค่อยลงสีจริงอีกทีหนึ่งนะครับ ตัว footing เนี่ยครับเราขุดหลุมลงไปแล้วที่60คูณ60ลึก60ทุกเสาที่ทางท่านผู้ชมเห็นนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าแน่นหนามากครับผม ถ้าเทคอนกรีตอีกทีหนึ่งนะครับ ยิ่งแข็งแรงมากๆเลยครับผมในส่วนของบ้านที่ยกสูง2 เมตรนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นบันไดจริงๆแล้วครับบันไดเราสามารถทำเป็นบันไดที่จะ มีชานพักและหักขึ้นไปได้เลย แต่ทางท่านเจ้าของบ้านครับอยากได้ที่เป็นบันไดตรงขึ้นไปเลย เราก็เลยทำความกว้างของบันไดให้เป็น2เมตร โดยที่ไม่ให้มันชันนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็จะมีราวบันไดให้ทั้งหมดครับผม แต่พอด้านข้างระเบียงครับเราจะใช้เป็นมานั่งให้ครับ ทางท่านเจ้าของบ้านต้องการเราก็ทำให้ได้ครับผม ตรงนี้พื้นที่หน้าบ้านนะครับ จะอยู่ที่1เมตรครับ พื้นที่ระเบียงครับผมหน้าบ้านจะอยู่ที่1เมตร ด้านข้างระเบียงจะอยู่ที่4คูณ3เมตรครับ ด้านนี้ก็จะเป็นมานั่งแบบตัว L เลยครับ ก็คือคุณลูกค้า สามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์ด้านหน้าได้ทั้งหมดเลย จากเดิมที่ทางคุณผู้ชมเห็นนะครับ ตัวห้องนอนครับเราจะอยู่ด้านนู้นใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ทางท่านเจ้าของบ้านท่านนี้ เลยต้องการที่จะเอาห้องนอนมาอยู่ด้านนี้ เพื่อจะได้มองวิวในส่วนของบริเวณรอบข้างนะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็จะมีเหมือนเดิม มีชานพักให้ก่อนขึ้นชั้น2ก็คือพื้นที่ตรงนี้กว้างมากครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปบนชั้นลอยชั้นดาดฟ้าข้างบ้านได้เดี๋ยวแอดมินพาขึ้นไปชมชั้นลอยครับผม ตรงส่วนของความกว้างบันไดจริงๆแล้วเราสามารถทำที่จะกว้างกว่านี้ก็ได้นะครับตรงนี้เราทำให้อยู่ประมาณ 60-80 เซนนะครับ แต่คุณลูกค้าที่ต้องการเป็น 90 เราก็สามารถทำให้ได้ครับผมทั้งบนนี้เราจะใช้ กระเบื้องทั้งหมดนะครับข้างบนดาดฟ้าตรงนี้ คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะชอบเป็นม้านั่ง ให้เราทำเป็นม้านั่งเราก็สามารถทำเพิ่มได้ครับ แต่ตรงนี้เราจะเป็นราวระเบียงนะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เกือบประมาณ4คูณ4เมตรครับ เรียกได้ว่าตรงนี้พื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากครับ และในส่วนที่เพิ่มเติมมามีกระจกด้านในโดมครับ แต่เดี๋ยวแอดมินจะพาเข้าไปในโดมอีกทีนึงว่าในโดมพอมองออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แต่แน่นอนว่ารายละเอียดด้านนอกอะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ หลังคา single roof ครับผมแบบยางมะตอยนะครับ2ชั้นนะครับ มีตรงนี้เรามีให้ทุกๆหลังเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านคู่หน้า แล้วก็ด้านข้างๆระเบียงตรงนี้นะครับผม แล้วก็แน่นอนไฮไลท์ของเราก็คือใบพัดกังหันนั่นนะครับผม ปลั๊กไฟตรงนี้เราก็มีแบบกันน้ำให้นะครับสำหรับระเบียงด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินพาเข้าไปชมในบ้านต่อครับผม ครับและตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านกังหันแล้วนะครับ อยู่ในโดมกลางของตัวบ้านเลยครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องโถงกว้างเลย ห้องโถงตรงนี้จะอยู่ที่4คูณ6เมตร ตรงนี้ที่คุณลูกค้าเห็นจะมีสลับกัน2ด้านแล้ว1คือห้องนอนกับห้องน้ำที่จะเป็นในแบบต้นฉบับเราอะครับจะสลับด้านกัน ทีนี้ทางท่านเจ้าของบ้านก็เลยเปลี่ยนฝั่งครับเพื่อจะได้เห็นวิวข้างนอกทั้งหมดนะครับ ภายในห้องก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดซ้อร่อง ทางหลังนี้จะเป็นซ้อร่องทั้งหมดเลย ภายในตรงนี้ที่ทางคุณผู้ชม ต้องการมากๆเลยคือส่วนของระเบียงหรือ ชั้นลอยของเราครับที่ความสูงครับจากเดิมจะอยู่ที่2เมตรใช่ไหมครับตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่2เมตร20แล้วครับคือสุดแขนแอดมินเลยครับผม ก็คือตรงนี้เรียกได้ว่าโปร่งมากครับห้องโถงนี้คือกว้างมากๆครับและโปร่งมากๆเลยสำหรับห้องโถงนี้นะครับผมในส่วนบันไดตรงนี้เนื่องจากตัวบ้านเราสลับใช่ไหมครับบันไดเราก็เลยจะมาอยู่ฝั่งนี้แน่นอนที่พิเศษกว่านี้ก็คือ เพิ่มเติมมาก็คือช่องกระจกครับที่แตกต่างออกมาทั้งสองด้านเลยนะครับเป็นบานตายนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวแอดมินพาขึ้นไปชมบน ชั้นลอยก่อนแล้วกันครับผมในส่วนของชั้นลอยก็อาจจะค่อนข้างชันนิดนึงครับตรงนี้ เราจะอยู่บนชั้นลอยครับผมแน่นอนว่าเราจะมีสวิตช์ปลั๊กไฟให้ทั้งหมดเลยครับแล้วก็พิเศษกว่าทุกๆหลังที่ทางท่านเจ้าของบ้านเลือกก็คือว่าต้องการกระจกครับกระจกรอบด้านเลยเพื่อจะได้ดูวิวแบบ360องศาเลยนะครับตรงนี้สวยงามมากครับแล้วก็แน่นอนว่าตรงนี้เป็นไฟที่ทางท่านเจ้าของบ้านนำมาให้เราติดครับเราก็สามารถติดตั้งให้ได้ครับแล้วก็จะมีช่อง service อยู่ใต้โดมอีกทีหนึ่งครับผมตัวโดมครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดครับประมาณ 2.4 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับสามารถที่จะวางเตียง3ฟุตได้เลยครับเดี๋ยวแอดมินพาไปดูข้างล่างต่อครับผม ตรงส่วนบันไดตรงนี้ครับคือทางท่านเจ้าของบ้าน ต้องการแบบนี้เราก็เลยสามารถที่จะทำให้แบบนี้ก็ได้ครับ ปกติแล้วจะมีทางโค้งใช่ไหมครับ ถ้าเกิดโค้งไปตรงนี้ก็อาจจะไม่ต่ำมากทางท่านเจ้าของบ้านนะครับ เลือกที่จะให้ทางลูกๆขึ้นไปอยู่ด้านบนครับ ก็เลยไม่ซีเรียสกับเรื่องบันไดตรงนี้ครับ ในส่วนพื้นครับพื้นบ้านของเราครับ พื้นบ้านของเราเนี่ยครับจะใช้เป็นกระเบื้องยางนะครับ จริงๆกระเบื้องยางอะครับหลายๆหลังที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ สามารถที่จะเป็นกระเบื้องยางได้ กระเบื้องจริงได้ลามิเนตได้ครับผมแล้วก็ไม้พื้นเชอร่าก็ได้ครับคือคุณผู้ชมสามารถเลือกได้หมดเลยว่าจะต้องการเป็นกระเบื้องแบบไหนนะครับผมทางเราก็ยินดีเปลี่ยนให้ฟรีเลยครับถ้าคุณลูกค้าต้องการเป็นกระเบื้องยาง กระเบื้องจริง หรือว่าพื้นลามิเนตครับเราสามารถเปลี่ยนได้เลยครับผม ในส่วนนี้ครับผมจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นประตูออกด้านหลังใช่ไหมครับด้วยความที่ตรงนี้จะเป็นยกสูง 2 เมตรแล้ว เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะทำประตูได้เลยครับ เราก็เลยใส่ เป็นกระจก3ช่องนี้เลยครับทำให้บ้านเรียกได้ว่าโปร่งมากครับตรงนี้แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวแอดมินพาไปชมในห้องน้ำครับผม แน่นอนว่าเปิดประตูมาก็จะเข้ามานะครับ ท่านเจ้าของบ้านครับต้องการที่จะเป็นห้องน้ำเดียว แตกต่างกับบ้านที่มี2ห้องน้ำก็คือเรากั้นกลางใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ทางท่านเจ้าของบ้านต้องการที่จะมีธรณีกั้นที่สูงขึ้นมาครับผมเป็นฉากกันน้ำนะครับ แบบว่ากระเด็นออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่อาบน้ำครับจะแยกโซนอย่างชัดเจนเลยครับ ห้องน้ำคือจะได้กว้างก็จะเป็นห้องน้ำที่ขนาดอยู่ที่2เมตรคูณ 2.6 เมตรนะครับผมเดี๋ยวแอดมินพาไปชมห้องต่อไปเลยครับผม ในส่วนห้องต่อไปนะครับจะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนคือทางท่านเจ้าของบ้านต้องการเป็นบานสไลด์นะครับ ส่วนนี้จะเป็นบานสไลด์สไลด์ได้เลยครับผมภายในห้องนอนนี้จะอยู่ที่ขนาด3คูณ3เมตรครับแน่นอนว่าฝ้าของห้องนอนก็จะต้องสูงตามชั้นลอยตรงนั้นอยู่แล้วครับที่จะขึ้นไป2เมตร20ก็คือห้องก็จะโปร่งขึ้นอีกครับคุณลูกค้าต้องการที่จะมีกระจกทั้ง2ด้านก็ยินดีใส่ให้ทั้งหมดครับแล้วก็ standard เลยขาดไม่ได้ก็คือสวิตช์ปลั๊กเราจะมีให้ทั้งหมด4จุดในห้องแต่ละห้องเลยครับแล้วก็มีดาวไลท์ให้ทั้งหมด4ดวงครับจริงๆตรงนี้เราจะใช้เป็นซาลาเปาครับแต่ทางท่านเจ้าของบ้านก็ยินดีที่จะใช้ดาวไลท์ตรงนี้ก็แน่นอนสามารถติดตั้งให้ได้อยู่แล้วครับตามใจชอบคุณลูกค้าได้เลยครับตรงนี้ก็จะมี สายแอร์ทิ้งไว้ให้ทุกห้องเลยครับคุณลูกค้าเพียงนำแอร์มาจ้ำใช้ได้เลยครับผมในส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องขนาด3คูณ3ครับทั้งบ้านหลังเนี้ยครับภายในครับจะเป็นกระเบื้องยางทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพื้นแล้วก็เป็นชั้นลอยนะครับส่วนภายนอกตรงระเบียงก็จะเป็น ไม้พื้นเชอร่าครับส่วนด้านบนก็จะเป็นกระเบื้องที่เราปูบนดาดฟ้านะครับผม ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับที่คุณผู้ชมชมมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับราคาจบอยู่ที่ 640,000 บาทเลยครับผมคุณผู้ชมจะได้แบบนี้ทุกๆอย่างเลยครับทางเรายินดีไปสร้างให้ทั่วประเทศเลยครับยังไงวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวแล้วนะครับขอบคุณครับ